เมื่อปีที่แล้วประมาณวันที่ 15 เดือนธันวา ใช่ไหม ได้มี Vtuber คนคนหนึ่งเว้ยที่มี sub ประมาณหลักแสน ชอบทำคอนเทนต์ที่เป็นขยะของสังคม แล้วก็ทำตัวเป็นปัญหาของใครหลาย ๆ คนมาหลายปีแล้ว ก็นั่นแหละ ทีนี้เขาก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับการพูดถึง Vtuber ดังคนคนหนึ่งที่มี sub เป็นล้าน และเขาอยู่มาไม่นานมาแล้ว ชื่อว่าคุณ X หรือเราจะเรียกว่า Q ก็ได้นะ ซึ่งไอ Vtuber ขยะที่มี sub หลักแสนเนี่ยนะ ก็ทำคลิปด่าคุณคิว ซึ่งหลังจากที่คลิปนั้นมันหลุดออกมากระแสก็ดันตีกลับใช่ไหม แล้วกลายเป็นว่าทุกคนก็เข้าข้างคุณคิว ก็ได้พยายามรุมประณามว่าไอขยะ sub หลักแสนเนี่ยนะว่าเออมันกุเรื่องขึ้นมา ทำเรื่องอะไรไร้สาระ blah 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 สุดท้ายโดนคุณคิว แจ้งความ เสร็จแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่โต แต่ทีนี้คุณคิวที่เขาได้ทำการแจ้งความไปเนี่ยนะ พวกเขาสองคนก็เลยตกลงกันว่า ให้จบกันที่ว่าแค่จ่ายค่าเสียหายกับสิ่งที่ช่อง Vtuber หลักแสนที่เป็นคนก่อขึ้นมานั้นให้จ่ายค่าเสียหายที่เขาก่อ ไม่รู้กูจะพูดซ้ำทำไมนะ ยิ่งฟังยิ่งงงใช่ไหม แต่ทีนี้ช่อง Vtuber หลักแสนที่เป็นช่องขยะของ YouTube ทางฝั่งโซนไทยของเราเนี่ยนะเขาก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาทำมันเป็นอย่างมาก เสร็จแล้วเขาก็มานั่งไลฟ์สดประมาณ1ชั่วโมง30.25 วิ นั่นแหละครับ ในระหว่างไลฟ์สดนั้นเขาก็ได้ขอโทษคนดูแล้วเขาก็บอกว่าเขาพลาด พลาดแล้วพลาดอีกพลาดแล้วพลาดอีก พูดซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาวนแล้ววนเล่าวนแล้ววนเล่า จนผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไม่รู้จะทำแบบนั้นไปทำไม หรือสิ่งที่ตัวเองพยายามจะพูดนั้นมันเป็นแค่การเรียกร้องความสนใจหรือเปล่าอันนี้ผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ในระหว่างไลฟ์สดอันนั้น Vtuber คนดังที่เป็นช่อง sub หลักแสนที่เป็นขยะเนี่ยนะเขาก็ได้พูดจาตัดพ้อเกี่ยวกับตัวเองว่าเขาพยายามจะฆ่าตัวตาย รู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาเป็นคนทำและเขาพลาดมันไปจริงๆ และเขาอยากจะฆ่าตัวตายกลางไลฟ์สดอันนั้น แต่ว่าเขาดันทำมันไม่ได้ เพราะมันติดตรงที่ว่า เขาไม่มีกล้อง Webcam ซึ่งมันก็เป็นเรื่องอะไรที่น่าเศร้ามากๆเลย แล้วหลังจากนั้นเขาก็พูดจาตัดพ้อวนไปวนมาซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาอยู่นั่นน่ะแหละผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเพราะอะไรสงสัยอาจจะเรียกร้องความสนใจจริงๆนั่นแหละนะ ก็คงจะทำเหมือนเมื่อหลายปีก่อนละมั้ง แต่ก็นั่นแหละนะ จุดประสงค์คลิปนี้ผมที่มานั่งพูดเนี่ยนะผมไม่ได้ตั้งใจจะมานั่งพูดแซะ
กูอยากตายตอนนี้
เขาคนนั้นนะ แต่ว่าคลิปนี้ผมจะมา แนะนำแนวทางสำหรับคนที่ อยากเป็นสตรีมเมอร์บน YouTube หรือไม่ก็ Facebook ช่วงเวลาสัก 2 ปีที่ผ่านมานี้ก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ปรากฏการณ์ Vtuber สุดแสนน่ารักของต่างประเทศใช่ไหมซึ่งหลังจากที่มันมีมันก็มีทางฝั่งโซนไทยด้วยที่เขาทำตามๆกันมาใช่ไหมซึ่งการที่ผมมาทำวิดีโอนี้ผมก็เลยหวังว่ามันอาจจะเป็นแนวทางสักเล็กน้อยสำหรับ Vtuber ตัวเล็กๆที่อยากจะเริ่ม ซึ่ง ผมจะมาแนะนำอะไรเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับโปรแกรมในคลิปนี้นะครับ คุณผู้ชมรู้ใช่ไหมครับว่าการที่คุณเนี่ยจะเป็นVTuber ได้เนี่ยแล้วจะต้องโชว์หน้าอวตารขึ้นมาตรงหน้า live stream สดเนี่ย คุณจะต้องมี Webcam ใช่ไหมคุณรู้ใช่ไหม แล้วการที่คุณจะต้องมี Webcam ได้เนี่ย คุณก็จะต้องมีตังค์ ซื้อ Webcam ที่มันเป็นราคาแพงมากๆเลย ถ้าราคากล้อง Webcam มันถูก มันก็จะได้กล้องที่หน้าตาที่แบบว่าค่อนข้างที่จะไร้คุณภาพใช่ไหมล่ะ เวลาโชว์มือขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเกิดความ delay คือเอาเป็นว่าคือกล้องมันจับภาพเราช้าใช่ป่ะล่ะซึ่งหากคุณไม่มีตังค์พอที่จะซื้อกล้อง Webcam อะไรราคาเป็นหมื่นราคาเป็นพันเนี่ยนะซึ่งผมมีอีกวิธีหนึ่งที่ผมจะแนะนำให้พวกคุณได้ก็คือ ถึงไม่มี Webcam ก็ใช้มือถือก็ได้นี่ใช่ครับ มือถือของเราเนี่ยสามารถเป็น Webcam ได้เหมือนกัน และสามารถเอามาเชื่อมต่อกับโปรแกรมที่อยู่บนหน้าคอมของเราได้ แล้วก็ แสดงเป็นภาพอวตารขึ้นมาได้ คิดว่าใครหลายๆคนตอนนี้อาจจะยังไม่รู้หรือก็อาจจะมีคนรู้แล้วแต่อาจจะไม่ค่อยมีใครรู้หรืออาจจะรู้แล้วจะช่างมันแต่ไม่รู้พูดเลย <laughs> ซึ่งโปรแกรมนี้มีชื่อว่า DroidCam ครับผม ผมได้ลองใช้ดูแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันแสดงประสิทธิภาพออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆกว่าโปรแกรมอื่นๆที่ผมเคยลองสัมผัสมาเลยนะ วิธีการใช้ของมันก็ง่ายๆครับผม เพียงแค่ผมต้องเปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมา เสร็จแล้วผมก็เปิดไอ้โปรแกรม DroidCam เนี่ยที่อยู่ในโทรศัพท์ของผมที่ผมติดตั้งเป็นแอปพลิเคชันเนี่ยพอเปิดเสร็จเลยปุ๊บผมก็แค่เอาสาย USB มาเสียบเข้ากันกับคอมพิวเตอร์ของผม แค่นั้นเองครับผม ทีนี้ผมก็ได้ภาพที่smooth และ real-time มากๆ ถ้าคุณผู้ชมที่ติดตามผมเนี่ยเคยนั่งดูคลิปที่ว่าผมกำลังนั่งคุยกับเพื่อนใน Discord เนี่ยแล้วก็คุยวีรกรรมที่ตัวเองเคยไปก่ออะไรมาเนี่ยนะไอคลิปนั้นเนี่ยนะผมเองเนี่ยก็ใช้โปรแกรม DroidCam เหมือนกันในการเชื่อมต่อ เข้าให้มันคู่กับโปรแกรม Discord ซึ่งมันก็ออกมาเป็นอย่างที่คุณเห็นนั่นแหละว่าภาพมัน smooth มากแค่ไหน ซึ่งช่วงประมาณช่วงต้นปีเนี่ยผมเคยลองอยากจะลองไลฟ์สดในช่อง YouTube ของตัวเองใช่ไหมแล้วทีนี้ผมอยากจะเอาหน้าของตัวเองเนี่ยไปลงในระหว่างช่อง ไลฟ์สดใน YouTube แต่ที่พอผมลองปุ๊บเนี่ยประสิทธิภาพในการไลฟ์สดของไอ้กล้อง Webcam เนี่ยมันไม่ได้ประสิทธิภาพเลย และมันไม่ real-time ซะเลย ตอนนั้นที่ผมใช้อยู่เนี่ยผมใช้ไอ้โปรแกรมที่มีชื่อว่า Streamlabs มันเป็นแอปพลิเคชันในมือถือ เอามาเชื่อมกับ ในคอมพิวเตอร์ของผมนั่นแหละนะ ซึ่งอันนั้นระหว่างใช้เนี่ยมันก็ทำหน้าที่เหมือนกันเลย เหมือนคล้ายๆกับ DroidCam แต่มันต่างกันตรงที่ว่า ผมไม่ต้องใช้ USB แต่ใช้อินเทอร์เน็ตแทนที่เป็น Wi-Fi ที่เชื่อมต่อกันเนี่ยแหละนะแล้วผลที่ได้มันออกมาก็คือ delay หนักมากๆเลย ภาพที่ผมเล่นเกมกับภาพที่ผมนั่งพูดอยู่เนี่ยมันไม่ตรงเอาซะเลย มันก็ไม่ได้เรื่องสักเท่าไหร่ แต่พอจนกระทั่งผมได้มาเจอไอ้ DroidCam เนี่ยนะ มันก็ดีกว่ามาก ไม่ต้องใช้ Wi-Fi ขอเพียงแค่ มีสาย USB กับมือถือของคุณ เชื่อมเข้ากับคอม ทีนี้คุณก็สามารถเป็นสตรีมเมอร์ได้แล้ว และในระหว่างที่ผมลองใช้เนี่ย ผมก็ลองเอาไอ้ DroidCam เนี่ยไปใช้กับโปรแกรม Streamlabs ดูแล้ว ผลที่ได้ออกมานั่นคือก็ดีมากๆ ดีกว่าแอปพลิเคชันที่อยู่ในมือถือของไอ้ Streamlabs ซะอีกเอาละทีนี้มาในส่วนของเรื่อง Vtuber กันดีกว่า ก็ในระหว่างที่ผมลองใช้ไอ้โปรแกรม DroidCam เนี่ยคู่กับไอ้โปรแกรมของ Wakaru เนี่ยซึ่งไอ้โปรแกรมนี้ก็ทำหน้าที่เหมือนคล้ายๆกับ FaceRig แต่มันแตกต่างกันตรงที่ว่าภาพที่กล้องมือถือมันถ่ายเราเนี่ยมันสามารถจับภาพมือในการเคลื่อนไหวของเราได้ ถ้าไปเทียบกับ FaceRig เนี่ยมันจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ และตรงส่วนเรื่องการวิธีการใช้งานเนี่ยผมไม่อธิบายนะมันเพราะมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ basic คงไม่จำเป็นต้องสอนหรอกมั้งใช่ไหมเอาล่ะทีนี้มาในส่วนของเรื่องการสร้างอวตารของตัวเองเลยดีกว่า ก็มีชื่อว่า VRoid ไอโปรแกรมนี้มันจะสามารถ Create อวตารของตัวเองขึ้นมาได้แบบง่ายๆเลย อารมณ์มันจะเหมือนกับว่าเวลาคุณเข้าไปนั่งแต่งตัวละครในThe Sims เกมอื่นๆนะเกมมือถือน่าจะมีแหละมั้ง คุณแค่แบบว่าใช้เมาส์ของเราเนี่ย แล้วก็ลาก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 แล้วก็สร้างเส้นผมของเรา แล้วก็เซฟเสร็จแล้วก็เอาไปใช้ควบคู่กับไอ้Wakaru แค่นั้นเอง ฟังดูง่ายๆใช่ไหม ใช่ง่ายๆเลย ทีนี้คุณก็สามารถเป็น Vtuber หรือเป็นสตรีมเมอร์อะไรก็แล้วแต่ช่างมันเถอะ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ คือไอ้ตรงส่วนของเรื่อง DroidCam เนี่ย คือผมอยากจะแนะนำสักนิดหนึ่งนะ ถ้ามือถือของคุณเนี่ย มีปัญหาเรื่องเขาเรียกว่าไงดีอะ <laughs> ห่วย ถ้าไอภาพวิดีโอที่กำลังถ่ายตัวผมหรือตัวคุณที่คุณใช้อยู่เนี่ย มันไม่ smooth มันไม่ดีพอ มันไม่ถ่ายในตอนกลางคืนไม่ได้เนี่ย มันก็คงจะแสดงประสิทธิภาพได้ห่วยมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคุณมีมือถือที่แบบว่ามันดีมากๆอ่ะ ก็ใช้ได้นะกับโปรแกรมเนี่ย DroidCam เนี่ย แต่ผมก็เชื่อว่าเด็กวัยรุ่นสมัยนี้ก็คงจะมีมือถือแบบเท่ๆกันแล้วใช่ไหมล่ะ เออ นี่มันยุคไหนกันแล้ว จอสัมผัสก็คงจะมีกันเยอะแยะแล้วใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าสมมติว่าสิ่งที่ผมกำลังพูดมาในระหว่างนี้มันฟังดูยุ่งยากมากๆนัก ก็ขอพ่อแม่ซะ แล้วก็ไปซื้อ Webcam ที่ดีที่สุด เอาละเกินนะ และส่วนที่ผมนั่งพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ต้องสนใจ เอาละคลิปวิดีโอนี้ผมบอกว่ามันจะเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆให้สำหรับคนที่ไม่มีตังค์ซื้อ Webcam แต่ว่ามีมือถือโคตรเทพ ถ้าสนใจอยากจะลองไปเป็น VTuber อะไรเนี่ย หรือเป็นสตรีมเมอร์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ ก็ ลองดูได้นะ ผมขอย้ำนะ ถ้าจะใช้ต้องโหลดเข้ามาในคอม แล้วคุณก็ต้องโหลดในมือถือด้วยเช่นกันนะ เข้าใจไหม เวลาใช้คุณก็แค่เปิดโปรแกรมอันเนี้ยสองอันพร้อมกัน เสร็จแล้วก็แค่เชื่อม USB เสร็จแล้วคุณก็แค่เลือกชื่อ ของมือถือของคุณ เสร็จแล้วคุณก็แค่เปิดแค่นั้นเองนะ ฟังดูไม่ยากใช่ไหมล่ะ อ๋อ แล้วก็ส่วนไอช่องยูทูบเบอร์ขยะที่มี sub หลักแสน เออไม่สิ ตอนนี้น่าจะถึง200,000แล้วใช่ไหมเออจะอะไรก็ช่างเลยนะ ยินดีด้วยนะ ถ้ามึงไม่ตั้งชื่อคลิปแบบแปลกๆ ที่เรียกว่า clickbait เนี่ยนะ มันก็คงไม่ดังแบบง่ายๆหรอกนะ จริงปะ <laughs> ก็นั่นแหละนะ ตอนนี้กูทำคลิปที่เป็นประโยชน์ให้สำหรับมึงแล้ว ก็เห็นว่ามึงไม่มี Webcam ใช่ไหม ก็เอาวิธีนี้ไปทำได้นะ เสร็จแล้วก็ไลฟ์สดนะ ผมจะนั่งดูคุณ กินยาหรือไม่ก็อาจจะเอาเนคไทผูกรัดคอตัวเอง แล้วก็ออกจากโลกนี้ไปอะนะ ผมจะรอดูอยู่นะ ผมจะได้ลบข้อสงสัยกับสิ่งที่ผมคิดมันมาตั้งนานสักทีหนึ่งว่า สิ่งที่คุณเคยไลฟ์สดใน1ชั่วโมง 30.25 เนี่ยนะ มันไม่ได้เป็นการเรียกร้องความสนใจ <laughs> แต่ช่างมาเถอะมึงก็ทำแบบนี้มันมาตั้งนานแล้วนี่นะ เอาละครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ and กด subscribe นะครับผม and thanks for watching ครับผม ไว้เจอกันใหม่part หน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย